สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมาฮอดจอดถึงวัดศาลาลำดวน เมืองสระแก้วแล้วเด้อพี่น้องฟ้าวออกมาปูสาดเด้อมื้อนี้ลูกหลานนำคาราวานความสุขคอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น สุดยิ่งใหญ่อลังการงานโชว์มาฝากพี่น้อง ในค่ำคืนนี้จวดแท้แน่นอนนะครับ ยังไงก็ไปติดตามหมอลำเสียงวิหคได้เลยนะจ๊ะที่เพจหมอลำเสียงวิหคนะครับนะวันนี้ก็อ่าเอามาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมให้เห็นภาพนะครับที่ เหล่าบรรดาพ่อยกแม่ยกเนี่ยเขามาปูเสื่อปูสาดรอกันนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะมาดูหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร งานนี้เรียกได้ว่าได้เห็นน้องอ๊ะอายแบบเต็มตาแน่นอนเห็นพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับ แล้วก็ดีใจด้วยนะที่ปูเสื่อเต็มเด่นแล้วนะ เอฟ ซี เข้ามาดูเยอะๆกันนะครับ เสียงวิหคเนี่ยนำพาเหล่าบรรดาแฟนคลับ แล้วก็คนที่ยังไม่เคยดูหมอลำเนี่ยเข้ามารับชมได้อย่างเต็มรูปแบบมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือคนที่ยังไม่รู้จักหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาก็มากับเพื่อนๆ มากับคนที่เคยเข้ามาดูแล้ว บางคนเข้ามาดูแล้วแล้วรู้สึกประทับใจ รู้สึกว่าเฮ้ยหมอลำวงนี้คือแบบว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ รู้สึกดูแล้วเฮ้ยฉันชอบนะแล้วฉันกลับมาดูใหม่อะไรประมาณนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดู แล้วเพื่อนๆก็ยังไม่เคยมาดูนะครับ ก็ลองเปิดโอกาสตรงนี้ได้รับชมกันนะครับ ที่วัดศาลาลำดวนในค่ำคืนนี้นั่นเองนะฮะที่จังหวัดสระแก้วนะครับ โดยแบบเบิร์ดนครินทร์เนี่ยเขาก็โพสต์ล่าสุดเลยนะครับว่ายังไงก็ต้องให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะสำหรับ งานวันนี้ค่ำคืนนี้นะครับ ขอให้เป็นกำลังใจให้กันและกันละกันนะสำหรับคนที่รัก ในอาชีพหมอลำแล้วก็รักในองค์กรหมอลำยังไงก็อย่าให้ทิ้งกันเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคือแรงสนับสนุนสำคัญมากๆสำหรับองค์กรหมอลำทุกองค์กรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอลำคณะไหนก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนล้วนมีความตั้งใจ แล้วก็สร้างชื่อเสียง สร้างผลงานที่ดีให้กับทุกๆคน สร้างความสุข แล้วก็สร้างความ entertain ให้กับพี่น้องทุกๆคนที่รักในอาชีพหมอลำแล้วก็อยากจะมาดูหมอลำทุกคนจะได้เห็นพ่อจ๋าลูกจ๋าเห็นศิลปิน ในองค์กรหมอลำเสียงวิหค อย่างเต็มรูปแบบรวมถึงแสงสีเสียงที่อลังการงานโชว์สมคำร่ำลือนะครับนะยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ยังไงเดินทางปลอดภัยละกันขับรถขับปลายังไงก็ ห้ามประมาทนะครับ รถนพงศกรตอนนี้คือจอดเต็มเลยนะฮะ แล้วก็เสื่อสาดปูรอกันเป็นแถวเลย เชื่อว่าค่ำคืนนี้เนี่ยคือวัดศาลาลำดวนคนแน่นคนเต็มแน่นอนนะครับ ยังไงก็ไปติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวแอดดิวจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ